ที่เรามีปัญหากันเนี่ย ฉันจะขอมากเกินไปหรือเปล่า รู้ว่าเธอผ่านจุดการเสียใจมาแล้ว รู้ว่าเธอเนี่ย เยียวยาตัวเองแล้ว แล้วเธอก็อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว แต่ก็ยังคาดหวังอยู่ดีอะ เวลาเหนื่อย เวลาเธอท้อใจ ก็ยังอยากยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ รู้ว่าฉันเองก็อาจจะเอาแต่ใจไปหน่อย อาจจะดูงอแงหรืออาจจะไม่ยอมรับความจริง แต่ว่า ก็เธอคือแสงสว่างอะ เธอคือดวงอาทิตย์ เธอคือดอกทานตะวัน หรือเธอคือความสดใสในชีวิตของฉันน่ะ ไม่มีเธอมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นน่ะชีวิตที่มีเธอกับไม่มีเธออะ มีเธอดีกว่า คราวนี้ฉันโตขึ้นแล้วนะ ฉันเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ฉันคิดอะไรได้มากขึ้น แล้วฉันก็รอคอยได้มากขึ้น ตอนนี้ฉันก็รอคอยในการที่จะเข้าหาเธอเนี่ยแหละ มันเหมือนเติบโตมากขึ้นแล้วอะ และความรักที่มีก็มีมากขึ้นด้วย พร้อมแล้วนะ ที่จะดูแลเธอ ที่จะ ถูกเธอควบคุม หรืออะไรก็ได้อะ แค่เธอบอกฉันก็พร้อมที่จะทำให้ ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่กลายเป็นคนคิดมากเรื่องเธอ อาจจะเป็นตั้งแต่วันที่เราไม่ค่อยได้คุยกัน วันที่เราห่างกันด้วยซ้ำเนาะ พอห่างกันความรู้สึกมันก็ชัดไง มันก็ถึงได้อยากพัฒนาความสัมพันธ์ ให้โอกาสฉันได้ไหมอ่ะ เป็นเพื่อนก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคต ฉันน่ะ ก็หวังว่าเธอจะเข้าใจ ฉันน่ะแม้จะเป็นคนที่เคยมีอีโก้นะ แต่ตอนนี้อีโก้ของฉันได้ลดลงไป เพราะว่าการมีเธอมันดีกว่า การได้พัฒนากับเธอหรือการมีเธอกลับเข้ามาในชีวิตอ่ะ มันดีกว่ามากๆ เพราะฉะนั้นอะไรที่ฉันยอมเธอได้ ฉันก็ยอมนะ ตอนเนี้ยอยู่แค่เธอแหละ ฉันก็ยอมรับว่าฉันไม่รู้ว่าเธอคิดอะไร ฉันเดาใจเธอไม่ออก แต่ว่าตอนนี้ฉันชัดเจนแล้วนะ ว่าฉันต้องการอะไร นี่คือข้อความตอนเช้าที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ แล้วนุ่นก็เปิดไพ่ให้เพื่อนๆหมดสำรับเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครต้องการ support ช่องสามารถดูโฆษณาหรือกดคำว่า Super Thanks นะคะ ใต้ปุ่มแชร์ด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ มีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับความรัก เงินทองไหลมาเทมานะคะ